กราบสวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกท่านนะฮะ วันนี้กลับมาพบกันอีกครั้งที่ช่องสล็อตเฮียหมีนะครับ เรากลับมาย้ำหมูวันนี้นะฮะ หมูนำโชคนะครับผม Lucky Piggy นะฮะ วันนี้เราจะมาได้กันที่เท่าไหร่ก็ลุ้นไปด้วยกันเลยนะฮะ วันนี้เราก็มาด้วยทุนที่เอ่อห้าร้อยนะฮะ เริ่มกันเลยนะฮะ bet สองนะฮะ เบาๆก่อนนะฮะ ไปเลยครับสิบหมุน ไป โอ้โห เปิดปุ๊บ หน้าวายสวยๆเข้า โอ้โห คูณสาม ไปอีก ไปอีก โห free spin เข้าแล้วฮะ ยังไม่ทันอะไร ทุบหมูทองไปเรียบร้อยแล้วหนึ่ง ดูซิ ดูซิ หน้าวายสวยๆ อย่าลืมนะคะว่าเราทำคลิปมาเพื่อความสนุกสนานและความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำหรือชักชวนให้ทุกคนทำตามนะครับผม ส่วนใครที่เล่นอยู่แล้วก็ทางเรามีกิจกรรมแจกเครดิตฟรีให้นะฮะ เข้ามาร่วมสนุกกันได้ เดี๋ยวเฮียจะแปะลิงก์ไว้ใต้คลิปให้นะครับผม เข้ามาร่วมพูดคุยกันได้ เล่นกิจกรรมกันได้นะครับ แจกจริงไม่หลอกนะครับผม เพื่อนๆคนไหนอยากให้เฮียเล่นเกมอะไรก็เข้ามาคอมเมนต์พูดคุยแนะนำเฮียได้นะครับผมโอ้ยจังหวะนี้รางวัลก้อนโตเข้ามาอีกแล้วนะฮะ ไปฮะ ไปกันยาวๆเลยนะครับ free spin สุดท้ายนะฮะ ยังไงสิ ไปฮะ รับรางวัลรวมกันสักหน่อยไป ขณะนี้เราก็ต้องเพิ่ม bet กันแล้วนะครับ ดูซิดูซิยังไงยังไงอะหน้าเจคูณห้าฮะ เออ Black Clover คูณหกโห กระดิ่งคูณเจ็ดเอ้ย เอาอีก เออคูณแปดละหน้าเออีกคูณเก้าเรียบร้อยดิ โห ไปฮะ เพิ่ม bet กันเลยนะฮะ จังหวะนี้ไปที่ bet สิบเลยครับผม เราต้องหมั่นที่จะขยับ bet เรื่อยๆนะฮะ ไปฮะ bet สิบเราจะเป็นยังไงนะครับผม ดูซิหน้า Q คูณสามยังไงซิโอ้โห combo หน้าวายสวยๆ scatter เข้าหรือเปล่า scatter แม่ น่าเสียดายนะฮะ วายเข้าแทน ยังไงซิมาเข้าไหมเรียบร้อยนะฮะ free spin เข้าอีกแล้วจังหวะนี้ Free spin กันไปยาวๆเลยนะฮะ วันนี้ วันนี้ดวงเฮียน่าจะ หนักเป้า หนักเป้า รางวัลก้อนโตมาอีกแล้วนะครับผม ทุบหมูไปอีกหนึ่ง ไปเลยฮะ free spin หน้าไว combo สวยๆ ไปกันยาวๆนะฮะ คูณสาม ไป เอ้ยใบ cover คูณสี่ ไปอีกฮะ ไปอีก หน้าไวสวยๆ เออ เรียบร้อย มาอีก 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 คูณเจ็ดนะฮะ รางวัลก้อนโตเข้ามาอีกแล้วนะฮะ รับมาเลย ยังไงซิยังไงซิ รับรางวัลรวมกันสักหน่อยนะครับผม ไปฮะ จังหวะนี้เราก็ ไม่อยู่เฉยแล้วนะฮะ เราจะมาทำการเพิ่ม bet อีกครั้งไปเลยฮะ bet สามสิบ ไปฮะ สิบหมุนนะครับผม คูณห้าร้อยนะฮะ ตอนนี้ยอดรวมอยู่ที่ สองพัน บาท หน้าไหวสวยคูณสามไปอีกฮะ โห scatter ยังเข้าหรือเปล่า ยังไงสิ เรียบร้อยนะฮะ free spin เข้าเรียบร้อย คูณสี่ เข้าอีกแล้ว รางวัลก้อนโตก็เข้ามาอีก โอ้โห ทุบหมูไปอีกหนึ่งที free spin หน้าไหวสวยยาวๆไปเลย มาอีก มาอีก ขอจัดหนักจัดเต็มดิ คูณสามนะครับผม รางวัลก้อนโตสักหน่อย มาอีกฮะ มาอีก มาอีกแล้วฮะ ใบโคเวอร์คูณสี่ ไปอีก ไปอีก คูณหกนะฮะ เรียบร้อยฮะ รางวัลก้อนโตเข้าแบบถี่จัดเลยอะ ดวงแบบหมานมาแน่อะ รับรางวัลกันสักหน่อย ไปฮะ จังหวะนี้เราไม่อยู่นี่อีกแล้ว เพิ่ม bet กันไปเลยฮะ bet ห้าสิบ ไปเลยครับ สิบหมุน ทุบหมู โอ้โห free spin เข้าจัด เข้าทีจัด วันนี้ต้องเป็นวันของเฮียแหละวะ มาอีก มาอีก ขออีกคูณสี่ รางวัลก้อนโตเข้าอีกแล้วโอ้โห เกินไปไหม คูณห้า หน้าเคครับคูณหก เรียบร้อยนะฮะแล้วมันก็โตเข้ามาอีกแล้วเขาสี่จะจัดเลย ขออีกขออีก ขอยาวๆไปเลยหนักหนักหนัก รางวัลก็โตเข้ามาอีกแล้วนะฮะอะไรมันจะหมานดีเบอร์นี้ อย่าลืมนะฮะว่าทางเรามีกิจกรรมแจกฟรี ให้เพื่อนๆได้เข้ามาร่วมกันเล่นร่วมกันนะฮะ หน้าวายสวยๆยาวๆไปฮะวันนี้ เพิ่ม bet กันไปเลยนะครับไปที่ bet สองร้อย สองร้อยนะฮะไปเลยฮะสิบหมุน จะเป็นยังไงจะเป็นยังไงเกลือไหมเกลือไหม มาอีก ขออีกสักที ขออีกขออีก เออหน้าวายสวยๆคมๆหน่อยคมๆ เออทุบหมูไปอีกหนึ่ง free spin มาอีกแล้ว ดูซิดูซิ ยังไงฮะยังไงฮะ ยังไงซิหน้าวายโอ้โหคูณสี่หลอมๆ คูณห้าไปอีก เรียบร้อยนะฮะแล้วมันก็โตเข้ามาอีกแล้ว โอ้โหหยุดไม่อยู่แล้วจังหวะเนี้ย คูณหกเอ้ย เรียบร้อยโอ้โหเข้าเดือดจัดอะเรามันก้อนโต เกินไปเกินไป โอ้ยใครจะเป็นเศรษฐี ไปฮะจังหวะนี้เรา อย่าอยู่เฉยๆเราอยู่เฉยๆเราเข้าเพิ่ม bet โอ้ยคูณสองหน้าวายสวยๆ scatter เข้าไหม scatter เข้าไหม เรียบร้อยนะคะ free spin เข้ามาอีกแล้วทุบหมูไปอีกหนึ่งไปเลยฮะ ไปอีกไปอีกเออหน้าวายสวยๆขอคมคมขอคมคม คูณสอง ยังไงซิยังไงซิเออไป cover คูณสาม มาอีกนะฮะหน้าคิวคูณสี่ มีวายช่วยดึงยาวๆไปเลยนะครับผม อืมยังไงซิยังไงซิอย่าเกลือนะอย่าเกลือ มาอีกมาอีกเร็วเข้าไอ้หนุ่มเร็วเข้าไอ้หนุ่ม คูณหกโอ้โหเรียบร้อยคูณเจ็ดอีกโอ้โหจังหวะหน้า หน้าเรืองแสงทั้งจอเลยโอ้โหรางวัลก้อนโตอื้อหือ แม่งมาว่ะมาว่ะ รับรางวัลกันสักหน่อยไปฮะจังหวะนี้เพิ่ม bet กันไปเลย bet ตันไปเลยฮะ bet สองพันนะครับผมไปฮะสิบหมุน เราจะจบกันที่เท่าไหร่นะฮะวันนี้ scatter เข้าไหม แม่น่าเสียดายนะฮะ แต่ยังมีวายช่วยดึงนะครับโอ้ยมาอีกแล้ว scatter scatter เข้าไหม แน่ไม่ลุ้นเฉย ยังไงซิยังไงซิ เข้าไหมเข้าไหม เรียบร้อยนะคะ free spin เข้ามาอีกแล้วนะคูณห้าไปอีกเออ ไม่ได้อย่างนี้ยาวๆหน่อยรางวัลก้อนโตนะฮะแสนแปดแล้วนะครับผมตอนนี้ทุบหมูไปอีกหนึ่ง free spin ไปยาวๆเลย ไปกันยาวๆนะฮะไม่มีพักไม่มีผ่อนให้หย่อนใจแล้วนะครับจังหวะนี้ อะไรก็หยุดผมไม่อยู่แล้วคูณสองไปอีก ไปกันยาวๆเลยครับผม ยังไงซิยังไงซิ หน้าไวดึงกันยาวๆโอ้โหรางวัลรวมกันสักหน่อย ยังไงฮะยังไงฮะโอ้โห scatter ทุบหมูไปอีกสักทีสักที ไม่โดนสักทีไม่ดีเลย คูณสองนะครับผม มากันต่อไปกันต่อไปกันยาวๆเลยนะ free spin จังหวะนี้ ยังไงสิยังไงสิคูณห้าไปอีก คูณหกไปอีกยาวๆเลย เฮ้ยมันจะเกินไปเปล่ารางวัลก้อนโตอีกแล้วนะฮะห้าหมื่นห้าพันนะครับผม คูณเจ็ดเอ้ย คูณแปดไป มันจะคูณได้เท่าไหร่วะ โอ้โหรางวัลก้อนโตแสนห้าฮะทุกคน เรามาที่ทุนเพียงห้าร้อยบาทเท่านั้นนะครับผม เราจะจบที่เท่าไหร่โอ้ยรางวัลรวมสองแสนสอง มาอีกมาอีก ขออีกขออีก คูณสาม เออคูณสี่ ขออีกสักทีดิ scatter โอ้โหศิลปินเข้าถี่จัด อื้อหือ เงินรางวัลโอ้โหสุดยอด ทุบหมู ดัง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  ยาวๆไปเลย โอ้โหอะไรมันจะหมานเบอร์นั้นเนี่ย ขออีกขออีก เออ ยังไงฮะยังไงฮะ มาอีกคูณห้าฮะ คูณหกเข้ามาอีก คูณเจ็ดไปต่อเลยนะครับผม ไปฮะคูณไม่คูณแล้วเราวันต้นโตแล้วเออ ระดับนี้ระดับนี้คูณแปด วายแบบสวยๆอ่ะ ไปฮะไปฮะ หน้าไวเดี๋ยวยาโอ้โหรางวัลก้อนโตมาอีกแล้วอ่ะ ยังไงซิยังไงซิคูณสิบเอ็ด รางวัลมันเที่ยวอะไรโอ้โหโอ้โหโอ้โหรางวัลแบบ ไปฮะสามหมุนสุดท้าย เป็นยังไงนะฮะ ดูซิดูซิ สามหมุนสุดท้ายหมุนสุดท้าย หมุนสุดท้าย หืมมา อ่ะจบแล้วนะครับแตกเป็นล้านนะยังไงก็สำหรับเฮียขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับผมไว้พบกันใหม่ในคลิปต่อไปจะเป็นเกมอะไรติดตามกดไลค์กันด้วยนะครับผมสำหรับนี้ก็ขอบคุณครับ